สวัสดีครับผมวันนี้ อีกคลิปครับ เรามีซิโคเลียฮะ ซิโคเลียสองเจ็ดสี่เจ็ดครับดูฮะโมเดลสองเจ็ดสี่เจ็ด เอส นะฮะ ตัวนี้เป็น made in อ่าอิตาลีนะฮะ made Italy นะครับผม ลูกค้าท่านใดสนใจก็กิ้งกิ้งกลางเข้ามาได้นะกับซิโคเลียเก่านอกสวยๆครับเดิมๆทุกจุดครับนะฮะ ดูหัวใจก่อนนะดูหัวใจก่อน เอาย้อนแสงหน่อยครับวันนี้นะฮะ ซิโคเลียครับซิโคเลีย ดูดูฮะเก่านอกครับสวยๆนะเดิมๆทุกจุดนะครับ หนาๆแน่นๆครับน็อตเดิมๆเลย ไม่เคยรื้อเคยแกะนะฮะดูได้เลยฮะ เดิมๆทุกจุดครับ บล็อกบีบข้างฮะบล็อกบีบข้างด้วยบล็อกยาวนะฮะ สวยๆครับตัวนี้จะเป็นขนาดบล็อกสามเจ็ดสี่เจ็ดนะฮะ ขนาดก้อนสามเจ็ดสี่เจ็ดครับสวยๆเลยนะ ลูกค้าท่านใดรีบก็สนใจได้เลยฮะรีบลูกค้าสนใจ <laughs> พูดผิดครับลูกค้าท่านใดสนใจก็รีบๆได้เลยนะฮะตอนนี้เรามีอยู่สามตัวฮะสองเจ็ดสี่เจ็ดสองตัวนะฮะ กิ๊บๆเลยแล้วก็สองห้าสี่ห้า เอส ตัวนี้อีกตัวหนึ่งฮะ made in England ไอ้ no made in อ่า ดูฮะ อิตาลีครับ สวยๆครับ ซิโคเลียลูกค้าท่านใดตามอยู่หาอยู่ฮะกินกลางเข้ามาได้เลยกับซิโคเลียเก่านอกสวยๆ แจ่มๆครับขอบคุณครับ